สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนเด้อ นำเสนอถั่วแระญี่ปุ่นแล้วก็แคนตาลูปฝรั่งจ้าสับปะรด จวด ปวดหัวแต่กินไอ้นั่นนี่ก็น้ำตาล หยิบมาให้จะ2 เม็ดนี่ถั่วแล้ว เอื้อมไม่ได้ เอื้อมไม่ได้เห็นเดี๋ยวเห็นไอ้ เดี๋ยวเห็นหนังเหี่ยวยายแก้วไม่เหมือนแม่ทนเนี่ยแม่ทนเขา ทำจิ้งลิงจิ้งลิงเลยยายแก้วกันเนี่ยผอมจนแบบไอ้หนังยานหมดเลยพี่น้อง ยายแก้วจาก80 โล เอ้ย จาก85 โลลดไป15 โลละ ตอนนี้เหลือ70 โลตอนแรกอะ90ไอ้69 โล มา2-3 วันนี่ไม่ค่อยสบายขึ้นมาอีกโลนึง เหลือ70 <laughs> หนังก็เลยเหี่ยวหมดเลย
ไม่อะไร รู้
มีเงินก็จะไปตัด ไม่ตัดหรอกเนาะเจ็บ แก่แล้วไปไหนก็จะกระพือปีกอ่ะ <laughs> เอ๊ะทำคลิปอันนั้นดีมั้ง อะไรนะ คลิปกระหังหยกเป็นกระหังดีมั้ง เอากระด้งมาใส่แล้วเดี๋ยวแม่ก็ เอาไอ้เชือกมาผูกตรงเนี้ยผูกตรงไอ้หลังอ่ะ ผูกตรงหูนกเกงอ่ะแล้วก็ผูกเอวไว้ แล้วก็แม่ก็อีเดียก็ชักลอก <laughs> ให้มันมึงบินบินบินมันก็ตั้งกล้องไว้ ให้มันบินไปกระหัง แล้วก็ลงคลิป ดูสิคลิปเดียวจะปังนะ
ไม่ปัง
ทุ่มทุนสร้างพี่น้องเดี๋ยวเขาจะให้ลูกค่อยเป็นกระหัง เนี่ยลงตรงเนี้ยไอ้ตรงต้นมะม่วงเนี่ยตรงท่อมทวดเนี่ยเนี่ยแต่ต้นมะม่วงที่ย้อยมาเนี่ย
ทำไม ทำไมแอปเปิ้ลเอ้ยทำไม
มันต้องเอาติด
มันจะอุ๊ย น้ำปั่นมือ
กิน
ไปละ
ไป แล้วนะ แล้วเมื่อกี้ไม่ได้กินอย่างเดียว
หวาน
ดูดู
มาโยนถั่วแระมาอีก3 เม็ด
หยิบไม่ได้
เอื้อมไม่ได้แล้วเอื้อมไม่ได้ มันถาดมันยาว ถาดมันยาวพี่น้อง คอยเอื้อมไปอันกล้องมันจะโค่น มาเด้อจ้าพี่น้อง จักก็จะกินหยังกินอันนี้แล้วเนาะผลไม้อ่ะ
เออเออ
ไม่ได้กินผลไม้ให้เบิ้งโดนเลยไหมแต่ก่อนกินบ่อยอยู่ แต่ก่อนนั่งกินบ่อยอยู่ผลไม้
ไม่มีนางรำเหรอ
เป็นไรเบียร์
ไม่ใช่หมายถึงว่า นะ
น้ำก็กินไปแล้วไม่ใช่เหรอจะกินอะไรปั่น
ไม่กินบอกว่าไม่กินอิ่มแล้ว ดูแมว
ฝรั่งน้ำตาลน้อย กินได้สำหรับคนที่ว่า รักษาสุขภาพ แก้วปวดหัวแล้วก็ติดอันนั้นติดตะกอด ติดตะกอดเทป
โกเอียะ
เออกลัวอีกอะ
เก็บว่าสกอตเทปมั้งใช่ไหม
<laughs> ติดตะกอดเทป
มันเป็นกัวเอียะ
กับนี่แล้วพยองนะ สี่ยังดูสิ